สวัสดีครับ อันนี้เป็นลำตัวปีกบนที่ชื่อว่าสปอตตี้นะครับ การติดตั้งมอเตอร์ แล้วก็ขาล้อเลี้ยวเป็นแบบนี้นะครับ ล้อเลี้ยวหน้านะครับ อันนี้ชุดล้อหลังนะครับ การล็อกล้อนะครับ อันนี้การติดตั้ง servo นะครับ servo ที่มีสองแขนนี้คือว่า ลิงก์ไปถึง ตัวหางเสือด้านหลังนะครับ servo หนึ่งตัวดึงหางเสือกับล้อเลี้ยวนะครับ แล้วก็ servo ที่หนึ่งตัวนี้นะครับ มีแขนดึงไปที่ up down ชิ้นนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ใส่มอเตอร์ออกมา แล้วก็ receive มาต่อเข้า receive นะครับ แล้วก็ดัน receive เข้าไว้ข้างในนี้นะครับ ช่วงช่องนี้จะใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้แนวทางการประกอบนะครับ ก็เป็นลำเต็มที่ประกอบเสร็จแล้ว ตรงจุดนี้ก็จะใช้กาวยูฮูลงไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะแปะลงไป แล้วก็เอากาวปืนยิงกาวนะครับ ปืนยิงกาวยิงซับทับทับอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นส่วนปีกนะครับ อันนี้เป็นไม้สำหรับรองน็อตตัวนี้นะครับ ใช้กาวแปะลงไป นี่การเดิน servo นะครับ ตั้ง center servo ให้ดีนะครับ แล้วก็ล็อก ตัว arm servo เข้ากับ servo นะครับ แล้วค่อยติดตั้งลงไปนะครับ ติดกาวด้านล่าง ใช้ servo สองตัวนะครับ แล้วก็มาต่อสาย Y ตรงกลาง สาย Y ที่ตัวลำนี้นะครับ